เอาละครับพามาที่เวทีมวยราชดำเนินกันอีกครั้งนึงนะครับ รอบนี้ก็เดี๋ยวผมมาสรุปผลชั่งน้ำหนักเช้านี้นะครับศึกมวยไทย เอาวันนี้เพชรยินดีนะฮะ แหมลืมไปว่ามวยไทยพลังใหม่งดไป1วัน ติดวันมาฆะ วันนี้ก็13 กุมภาพันธ์ 2568พรุ่งนี้ก็ วันแห่งความรักวันวาเลนไทน์นะนี่คือบรรยากาศที่ เวทีมวยราชดำเนินตอนนี้นะครับ ให้ดูกันอ่ะมาดูน้ำหนักเช้านี้ครับผม วันนี้คู่แรกครับเริ่ม6 โมงเป็นต้นไปช่อง TRUE4U 4 คู่ แล้วก็คู่5คู่6คู่7ก็ไปคู่9ก็ไปติดตามทางแอปพลายทีวีฮะ ใครไม่มีก็ไปโหลดไว้นะฮะ89 บาทวันนี้ คู่แรกนี่ขวัญใจเกียรติชัยยศครับชกกันพิกัด43 กิโลครับเช้านี้มา 94.8 ผ่านเรียบร้อย วันนี้เจอกับสิงห์ทองน้อยครับเช้าก็มา 101.1 ยังไม่ผ่านนะฮะ สิงห์ทองน้อย คู่ที่2มาแทนครับเพชรพงษ์พัฒน์ครับนี่สายมูสนุกเกอร์ขับ126บอเช้านี่มา126พอดีวันนี้ก็เจอกับนรงฤทธิ์ครับเพชรหนองกี ก็เกินอยู่ 1.4 ตัวนี้ครับ เพชรพงษ์พัฒน์นี่เมื่อเช้ามา123กว่าปรับน้ำหนักเป็น126เพราะว่านรงฤทธิ์มา128กว่า ปรับไปปรับมาก็นรงฤทธิ์ก็ยังเหลืออยู่ 1.4 คู่รองอินทรีเหล็กครับเพชรแสงทอง120ครับนี่ เช้ามา 121.4 ผ่านเรียบร้อยเจอดีเมกครับ จริงๆดีเมกต้องเจอกับเจ้าทองนะ ดีเมกนี่เจดีมวยไทยครับมา 120.2 เมื่อเช้า ส่วนคู่เอกครับเพชรวิเชษฐ์หจก.กุ๊กสุทธินะฮะมา 137 วันนี้เจอกับ นิชาวนุ้ยสี่มุมเมืองก็มา 137 เท่ากันก็ลดไปคนละปอนด์ผ่านเรียบร้อยนี่คือ4คู่แรกช่อง TRUE4U นะเหลือสิงห์ทองน้อยครับ น่าอยู่สักปอนด์กว่าประมาณปอนด์9นะหรือ2ปอนด์ประมาณนี้คู่แรกเอามาดูทางเพชรแอปพายทีวีเพชรอนันต์102ครับ เพชรอนันต์เช้ามา 97.3 ส่วนน้อมเต้าทองนี่ มา 98.6 นะน้ำเต้าทองยังไม่ผ่าน เหลืออยู่เล็กน้อย คู่ที่6ครับยกมงคลครับยกมงคลวันนี้สีเชื่ออะไรอึ้งอุบลครับ เช้ามา 113.1 วันนี้ก็เจอกับศักดิ์ประมวลครับศักดิ์ประมวลหจก.ทุกคู่ที่ก็มา 113.6 ผ่านเรียบร้อยวันนี้ ของศักดิ์ประมวลนี่มา2คนวันนี้ คู่ที่7ครับจริงๆชกคู่ที่2เอามาเป็นคู่ที่7ซุปเปอร์บอยต่อสุรัตน์116วันเช้านี้มา พอดี เจอขุนศึกครับขุนศึกวันนี้สีเสื้อก็น่าจะเป็นวอเพชรยินดีฮะ เช้ามา 116.6 ผ่านเรียบร้อย คู่ที่7มาลัยทองนุ้ยสี่มุมเมืองเมื่อเช้านี้มา 117.8 เจอกับเหนือพยัคฆ์ครับ นี่วอสังอภัยครับ ก็มา118พอดี ส่วนคู่เอกคู่ที่2ก็เป็นสะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมือง118ว่าเช้ามา 117.7 ส่วนแอดเทวดาครับมา 117.7 เท่ากันเลยครับ คู่นี้ไม่เคยชกที่ไหนนะฮะแต่ว่าไอ้คู่ซูเปอร์บอยกับขุนศึกนี่เคยปะทะมาแล้วที่รังสิตวันนั้น ก็ขุนศึกก็ได้รับชัยชนะอ่ะหัวรักมวยชอบก็คู่หนึ่งนี่ยังไม่เสร็จคู่สองนี่จับไปที่ ณรงค์ฤทธิ์นะผมดูว่าน้ำหนักได้เปรียบลด 1.4 ไม่น่าจะมีปัญหานะครับส่วนคู่เอกครับยังชอบไปที่เพชรพิเชษครับกับนิชาววันนี้ก็คู่นี้ก็น่าจะไปพลิกไปพลิกมาอาจจะถึงชิงดำนะแต่ก็ยังชอบไปที่เพชรพิเชษกระดูกมวยน่าจะดูดีกว่านะครับออกไปที่เพชรพิเชษ ส่วน ช่วงแอปพายทีวีมาลัยทองกับเหนือพยัคฆ์ผมยังวันนี้ชอบมากที่สุดในรายการนะยังชอบเหนือพยัคฆ์นะฮะ แล้วก็คู่เอกนำรายการวันนี้ก็ ยังชอบไปที่แอดเทวดาน่าจะเอาตัวรอดได้วันนี้เหนือพยัคฆ์แอดเทวดา แล้วก็ เหนือพยัคฆ์แอดเทวดาแล้วก็คู่เอกช่องทูก็เป็นเพชรพิเชษนะนี่ คือบรรยากาศล่าสุดที่นี่นะฮะ นี่นักมวยก็เหลือแต่ไอ้เจ้าเพชรพิเชษก็เดี๋ยวก็น่าจะหมดเรียบร้อยครับ เหลืออยู่สิงห์ทองน้อยกับน้ำเต้าทองแค่นั้นเองนะไม่นั้น นะประมาณนี้นี่หน้ากระดงกระดานไม่มีใครแล้วจะเหลือเจ้าหน้าที่ละประมาณนี้ครับอ่ะเดี๋ยวไปติดตาม เย็นนี้กันต่อไปนะประมาณนี้มวยรักมวยชอบวันนี้ก็เรียบร้อยสวัสดีคุณวิสุทธ์ครับ แล้วก็คุณวิสันนะ อ่ะเดี๋ยวเช้านี้ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ